ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ กับรายการอีสานบ้านหมอลำ และดิฉันจงอางครางซอดแจ้ง หมอลำนามวิหก เมียหัวหน้านกพงศกรนะคะ อัปเดตสถานที่ค่ะ วันนี้อยู่ที่นี่ค่ะ ตลาดกินซ่านะคะ ตรงข้ามกับฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตจ้ะ ถนนพหลโยธิน ถนนพหลโยธินนะคะ ปทุมธานีค่ะ นะคะ กำลังตั้งเวทีค่ะ กำลังตั้งเวที แต่ว่าไม่มีที่อยู่เลย มีเฉพาะข้างถนนข้างสะพานลอยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูประชากรของเราข้างสะพานลอยกันนะคะ ว่าประชากรของเราอยู่กันแบบไหน อยู่กันเช่นไร อยู่กันอย่างไรนะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูสามีคอนวอยก่อนค่ะ ไปอ้วนอัวผัวคอนวอยก่อน นั่งเอาทั้งรางแน่น่ะ สามีจงอาง
แม่ส่งให้ได้
แวะไปซื้อไป นู่นนู่นนู่น ลูกๆจะไปไหน เดี๋ยวเดี๋ยว ลูกๆจะไปไหนกันคะ ชุดสิไปไสน่ะ ไปไส ไปไส ทีมงานนกผีเสียงพี่น้อง ทีมงานนกผีเสียง น้องข้าวสากค่ะ น้องข้าวสากค่ะ หน้าแม่งยังมันคือข้าวเบียร์แท้
โอ้ย เพิ่งตื่นแหม
อาบแป้นน้ำ
บ่
อีอะสกปรก
บ่เบิ่งเจ้าของ น้ำบ่อาบกะกันห่วม
<laughs> กูมาเตยไปเข้าห้องน้ำเนาะ เดี๋ยวจะไปอวนอัวผัวนักดนตรีค่ะ ไม่มีที่อยู่แต่ว่าโชคดีมีสะพานลอย เนี่ย ร่มสะพานลอย ก็เลยได้นอนอยู่แถวนี้ ยังดีนะคะ อันนี้ถือว่ามีที่อยู่อยู่ สะพานลอยเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเราค่ะ แล้วก็เย็นดีมาก ลมดีมาก ก็ถือว่างานวันนี้โอเคผ่าน บางงานน่ะไม่มีเลย สะพานลอยก็ไม่มี ห้องน้ำก็ไม่มี แต่งานนี้มีอยู่ค่ะ พอมีค่ะงานนี้ เป็นไงจาน
ครับ
คือจำบายแถว ฮักบ่นี่
จังหวะเสียวๆอยู่
อันนี้มันบ่ฮักดอก อันทางหลังพี่
คันดีอยู่ คันวัดดีครับ
แม่นบ่ คุณอาจารย์นักดนตรีก็สิแคนอู้อันต้นเอ็นเต้นอยู่ อันนี้คือคุณพ่อโชเฟอร์นะคะ คุณพ่อโชเฟอร์รถคันของจงอางเองค่ะ เดี๋ยวจะไปดูลูกๆค่ะคุณนอนกองกันเอเล่อยู่ ฝ่ายเวทีก็ทำไปนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมมาให้กำลังใจพวกเราหมอลำนามวิหกนะคะ ตรงนี้ค่ะ ลานตลาดกินซ่าค่ะลานกว้างขวางมากดูสิลานกว้างมากกว้างมากกว้างมาก ที่จอดรถก็สะดวกสบายลานก็กว้างนะคะ ตลาดกินซ่าค่ะ ตรงข้ามฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะจ๊ะตรงข้ามฟิวเจอร์พาร์ครังสิตจ้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิต นะจ๊ะ ถนนพหลโยธินค่ะ นี่เห็นไหมอิจฉาพี่น้องเขาก็อยู่เป็นคู่เป็นคู่สินี่ที่นอนสาวจงอาง เป็นขี้อยู่เป็นขี้ผู้เดียวค่ะอยู่ผู้เดียวค่ะ อันนี้ที่นอนอันสองอามค่ะ เบิง ที่นอนสองอามมานอนข้างแม่จงอางค่ะ สองอามมานอนข้างแม่จงอางค่ะ อิจฉาอีกแล้วกูนี่ก็คู่หนึ่งด้วยนี่ เขาบอกอยู่แสดงว่าเขาไปกินข้าวอยู่นี่คู่หนึ่ง อันนี้คู่หนึ่งคู่ลูกไส้กับลูกไผ่ค่ะ อันนี้คู่บักลูกไส้กับบักลูกไผ่ค่ะ อันนี้ก็คู่หนึ่งค่ะ เนี่ย นี่ก็คู่หนึ่งอีนี่มาเป็นขี้เขานี่ โอ้ยอีนี่จะได้จะมาอยู่เป็นขี้เขา มึงมาอยู่เป็นขี้เขาเฮ็ดอีหยังเขาอยู่เป็นคู่เจ้าของมาอยู่เป็นขี้เขาหยัง
มีตรงนอน
แม่นบ่ จะได้จะมาอยู่เป็นขี้เขา กะถ้าเธอมาเป็นผัวฉันมา <laughs> เขาจะได้อยู่เป็นคู่เป็นคู่ เดี๋ยวเขาจะไปอ่อนว่าหัวควันว่อยต่อค่ะ สิพาไปเบิง คลิปนี้สิบ่สัมภาษณ์ผู้ใดนะคะให้เขานอนค่ะ สิบ่ค่อยสัมภาษณ์ผู้ใดค่ะสิอ่อนอัวอย่างเดียวค่ะ ให้เขานอนเนาะ ไปจังไดค่ะฮ้อนบ่ค่ะ ฮ้อนบ่
ฮ้อนครับฮ้อนแห้งอยู่ สองมื้อแล้ว
ฮ้อนสองมื้อแล้วเนาะค่ะมื้อวานนี่ฮ้อนแห้งกว่ามื้อนี้อีกมื้อนี้ยังว่าไข้เด้อค่ะมีหม่องนอนมีหม่องอยู่
มีลมมีลมมาอยู่
มีร่มพอมีร่มแม่นบ่ค่ะมื้อนี้พอมีร่มแต่ว่ามื้อวานบ่มีร่มเลย ฮ้อนค่ะอีหลีมื้อวานนี่
เป็นร่มเดี๋ยวสิเป็นร่มเองครับ
โอ้ยน่ารักจังอ่ะ เมื่อวานนี่หนูไปนอนอยู่เส้นทัน ไปค่ะ อันนี้คือร้านขายของประจำ หมอลำนามวิหกค่ะ ร้านขายของประจำหมอลำนามวิหกค่ะ ได้ยังกินแล้วป๊าดชะนี่เถ่าบ่เอิญกูได้สัว บ่เอิญเหรอ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ตั้งร้านแล้วหือเหมือนแล้วนี่แม่นี่
กำลังจะตั้ง
กำลังตั้งร้าน
กินข้าว
ได้ยังกินล่ะ
บอกห่วง
ยังมาบอกอะไรห้องกับบ่เอิญกัน
เอาฉันไม่เห็นเธอแหม่ยืดใส่ดอกผู้ใดสิเห็น
นักร้องสาวนาคือสุบังมีแพตตี้ประภาพร
ป้าเพิ่นนั่น เห็น ห้อยบ่เห็นหอดศูนย์ ตื้อสามารถ
นักร้อง
น้อยว่าซั่น
นักร้องสาวนาคือจังอันเอาเอิ้นแดนเซอร์สาวนาคือจังคนขี่บ่สุดประยุทธ์จันทร์โอรส
ใส่กับไปเด้อ